ตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับพี่ขวัญครับ
กล้วยหนองบัวครับ
นี่นะครับ พี่น้องลูกกล้วยหนองบัวนะครับ ดูนะครับ สูงกว่าพี่ขวัญแล้วนะครับ เบิ้งนะครับ การยืนลูกกล้วยหนองบัวนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับผม
หัวยกดี
ครับผมนะครับก็ สวัสดีครับนะครับก็อยู่กับช่องนะครับ ประธานผู้ Channel นะครับมื้อนี้เฮากะ ปิดเกียรตินะครับ ที่ได้มาไทยนะครับ คอกของพี่ขวัญนะครับ โชคชัยหทัยฟาร์มนะครับควายงามถิ่นอีสานนะครับ คอกเขาตั้งอยู่ไสครับพี่ขวัญเนี่ยครับ
อยู่บ้านนาหวานครับ
บ้านหน้าหวานนะครับ อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
นี่นะครับ พี่น้องนะครับ เป็นคอกสายพัฒนานะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งแม่นะครับ แม่นี่นะครับ ซื้อว่าแม่อย่างเนาะครับพี่ขวัญ
ใบตองครับใบตองแม่ของใบเตยแม่ของ เจ้าปิเงินฝ่าล่ะ
อ๋อนี่นะครับ เจ้าของค่าตัว เงินเจ้าของค่าตัว ล้านเท่าใดพี่
ล้านหนึ่งท่อนบาทหนึ่ง
นี่นะครับ แม่ ล้านหนึ่งท่อนบาทหนึ่งนะครับ นี่ การจ่ายลูกไอ้
ขายไปจังหวัดแพร่เขาเลี้ยงเอาไปอันนี้น้องใต้เพิ่นนี่ได้4 เดือน
นี่นะครับเพื่อนหน่อย4 เดือนนะพี่น้องเบิ้งนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ขวัญ
ฮะ
น้องไส้เพิ่นนี่
บ่ได้วัดแต่พ่อได้วัดอยู่ หลังๆว่าค่าบ่ได้เบิ่งบ่ได้วัดมัน
นี่นะครับ แม่ทรงลูกขนาดนะครับ นี่นะครับ เบิ้งนะครับ การใจลูกนะครับของแม่นะครับ
แม่นี่จ่ายลูกไข่อยู่
นี่นะครับ
จังใบเตยกับ147 48
ครับ
ลูกแม่
ส่วน ครับพี่ขวัญ
ลุกมา มาลุกมา
นี่นะครับ ยังมือแรกนะครับมันกำลังกินหญ้าแล้วครับเนี่ยครับ
อ่ะมามองกล้องมองกล้อง ล่ะ
เจ้ามารวยนะครับ ลูก เพิ่นเป็นลูกของตัวใดครับตัวนี้
ลูกโก้ครับ
เป็นลูกโก้เมืองเพชรนะครับเนี่ยครับ เบิ้งนะครับ ลูกโก้เมืองเพชรแข้งขานะครับพี่น้อง การทรงลูกนะครับ ของเจ้าโก้แล้วก็ แม่เพิ่นนะครับนี่นะครับ แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนเนาะพี่ขวัญ
แม่เพิ่นนี่ ว่าอีสานลอยก็ได้ไป
นี่นะครับ
แต่ว่าตามสืบมาพ่อพันธุ์ที่เขาจะเอาไปผสมแม่มันตอนนั้นเขาจะว่าเป็นลูกกลมแต่บ่รู้ว่าลูกตัวใดเจ้าของสมัยตะกี้คนก็บ่ได้สนใจ ผสมแล้วก็แล้ว
ครับ
คือคู่มือนี่เด้
ส่วน ราคาในนี่แงบมีเนาะพี่ขวัญเนาะ
มีอยู่มีอยู่
ครับ ส่วนราคาก็มีอยู่นะครับ ผมถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ โทรมาหาพี่ขวัญเนี่ยนะครับ พี่ขวัญขอเบอร์โทรหน่อยพี่
0099ครับ
ครับผม
4411699
ครับ อ่ะนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง
มาเลยมามาเลย
ตัวไม้นะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็เป็นตัวอีกตัวหนึงนะครับพี่น้องนี่นะครับ สาย แม่ดอนนะครับนี่แม่ดอนมาเบิ่งแม่ดอนแม่นี่นะครับว่าเพิ่นเป็น สายจังใดมา จากทางไหนนะครับ ครับพี่ขวัญตัวนี้เป็น เสื้อแม่ยังนะครับนี่
เพชรชมพู่ครับ
แม่เพชรชมพู่นะครับ
ลูกสิงโตสายเพชรอุดร
อ๋อนะครับ สายเพชรอุดรนะครับนี่นะครับ
ลูกสิงโตพันห้องฟาร์ม
นี่นะครับลูกสิงโตนะครับ เบิ้งนะครับ
มามาลูกมา
เบิ้งความสูงความใหญ่ความอ่างนะครับ
มามามาลูกมา
พี่น้อง เพิ่นจะตื่นตื่นตื่นจักหน่อยนะครับ
มามาลูกมาแล้ว
ตื่นกล้องนะครับ นี่นะครับ
ครับตื่นกล้อง
เออ ได้ออกกล้องครับพวกนี้
มามาลูกมา
<laughs> ช่องแรกว่าพี่คนนี้มาถ่ายนี่แม่
อันไหน
<laughs> ลูกแก้วฟ้าดิ
แก้วฟ้าแม่ลูกมัน
นี่นะครับ
ยังให้ถึงเดือน
ลูกเพิ่นนะครับ ลูกแก้วฟ้านะครับ ยังบ่ถึงเดือนนะครับพี่น้องอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับคุณนะครับ แก่งนะครับเพิ่นมีเป็นแก่งนะครับอยู่นี่ นะครับ ดูนะครับ การจ่ายลูกนะครับ แม่นี่เป็นแม่สายเพชรอุดรนะครับ ผม ส่วนราคาก็มาติดต่อพี่ขวัญนะครับเนาะผู้ใดสนใจ
ครับ ครับ
ครับ มีราคาแง้มอยู่นะครับเนาะนะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่ขวัญได้นะครับ ส่วนแม่นี้ตอนนี้ก็ สถานะเป็นไงครับพี่
ตอนนี้ ยังบ่ทันได้ผสมมาพ่อลูกเพิ่นเพิ่งคลอด
นะครับนี่นะครับ ผม
รอผสมอยู่
นะครับ สายเพชรอุดรมาเต็มนะครับเบิ่งตาเบิ่งปากนะครับโอ้สวรรค์ไรนะพี่น้อง นี่นะครับ
เอาบอกมาเลยบ่ลูกชายเพิ่น
ลูกชายเพิ่นอยู่ในคอกเดี๋ยวผมไปท้ายในคอกนะครับ ไปชมนะครับ ครับ ลูกชายเพิ่นนะครับ เป็นลูกชายของแก้วฟ้านะครับพี่น้อง
แข้งลูกหลาย
ครับ นี่นะครับพี่น้องเป็นแข้งลูกครับ ใช่ของแก้วฟ้า แม่สายเพชรอุดรนะครับ นี่นะครับลูกชายเป็นลูกชายแก้วฟ้านะครับยังบ่ถึงเดือนนะครับเพื่อนหน่อยตัวนี้นะพี่น้อง นี่นะครับ ยังบ่ฮอดเดือนนี่นะพี่คนนะครับ
ครับ ที่ 12พอดีถึง
นี่นะครับผม 12นี่พอจะถึงเดือนนะพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ ผู้ใดได้ไป พัฒนาตัวนะครับ ก็โทรมาสอบถามทางฟาร์มใดนะครับ ผม จะชัดนะครับ แข้งขานะครับ พี่น้องนี่นะครับ
ดอกเขาใหญ่เพิ่นนี่
นี่ครับดอกเขานะครับมันมวยไข่มันครับ
เฮ็ด
ไปครับผม นี่นะครับ อีกแม่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ในคอกนะครับ ของพี่ขวัญนะครับ แม่นี่ชื่อว่าแม่อย่างน้องพี่ขวัญครับ
ดอกคูณครับ
แม่ดอกคูณนะครับ
คูณ
ผม
ลูกสิงโตคือกัน
เป็นลูกของเจ้าชิงโตนะครับพอเดียวกันครับตัวดอนที่ผ่านไปมึงนึงนะครับ
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ สถานะเป็นไงครับพี่ขวัญ
ชนะรอบผสมครับ
สถานะรอผสมนะครับ เพิ่นได้ลูก ตัวใดครับพี่ขวัญ
ลูกสั้นน่ะ3 เดือนกว่าครับ
ลูกเจ้าซันนะครับ
กดมัน
นี่นะครับเป็นลูกเจ้าสั้น3 เดือนกว่า ตัวเมียนะพี่ขวัญ
ตัวเมียครับ
นี่นะครับเป็นลูกเจ้าสั้นตัวเมียนะครับผม เบิ่งนะครับ คอกนี้บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆนะครับนี่
ตังเร็ว
ผู้ใดแวะเวียนไปแวะเวียนมานะครับมาหาพี่ขวัญได้นะครับมาชมได้นะครับอยู่คอกนะครับผม ส่วนราคาก็มีทุกตัว แง้มทุกตัวนะพี่เนาะ
ครับมีทุกตัว
มีทุกตัวนะครับ นี่นะครับ
ทักมาเลยครับ
เบิ้งนะครับด้านข้าง สุดยอดครับสุดยอดตัวนี้ สูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ขวัญตอนนี้
140บวกบวกนี่แหละครับยังในวัดอยู่
140บวกนะครับสถานะท้องว่างนะครับ
41 42นี่แหละมั้ง
41 42นะครับโมเมนต์น้อยๆนะครับพี่น้องนี่โมเมนต์น้อยๆนะครับนี่ ไงได้ครับนี่ สุดยอดครับอ่างขนาดนะครับนี่มาแล้วครับลูกสาวเพิ่น เป็นลูกสาวของเจ้าซันนะครับ นี่นะครับ สำหรับ พี่น้องเขาอยากได้ไปพัฒนาต่อนะครับก็ มา ติดต่อทางพี่ขวัญได้นะครับมาสอบถามได้นะครับผมพี่ขวัญว่ามีราคาแง้มให้ทุกโตนะครับผม นี่นะครับ ครับผมสำหรับ ตัวต่อไปนะครับพี่น้องนะผมจะพาเขาไปเบิ่งอีกนะครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ชื่อว่าแม่ยังนะครับพี่ขวัญครับ
จันวาดครับชื่อจันวาด
แม่จันวาดนะครับเป็นลูกของตัวใดครับพี่ขวัญแม่นี่
เป็นลูกพ่อเบิ่มพระลานครับ
ลูกนะครับนี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องนี่นะครับ
แม่เป็นลูกของแม่จันเพ็ญของดรแท่น สาย เพิ่มโศกของ ตอนนี้เสียสมบัติซื้อไปแล้วมั้งเพิ่มโศกเป็น เพิ่มสมบัติแล้วมั้งเปลี่ยนซื้อใหม่เหรอ
นี่นะครับ
สายเพิ่น
สายเพิ่นนะครับเป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ ที่ไปที่มานะครับชัดเจนนะครับพี่น้องที่ไปที่มาชัดเจนนะครับแม่นี่นะครับผมแม่จันวาดตอนนี้สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับพี่ขวัญครับ
ท้องกับ คันเทพครับ
ของครับเจ้าคันเทพนะครับ
คันเทพของลูก กล้วยของพญศรี
อ๋อลูก ควายสีควายงามห้องนี้นะครับเนาะ
แม่น
นี่นะครับ
กล้วย
แม่นี่นะ
คันเทพ
ควายของ
พญศรี
นี่นะครับเป็นควายของเงินพ่อนี่เป็นควายของเงินพี่พงษ์นะครับที่ทับอยู่ในท้องแยกเดือนแล้วพี่ขวัญตอนนี้
6 เดือนแล้วมั้งครับ6 เดือน6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้วนะครับพี่น้องดูนะครับ ความสูงนะครับความอ่างความใหญ่นะพี่น้อง นะครับ แม่นี่นะครับหางยาว
ยังมาด้วยมาหยังมาด้วย
<laughs> มารวยออกกองนะครับนี่นะครับ มารวยลูกเจ้าโก้ โก้เมืองเพชรนะครับนี่ดูนะครับ แม่นี่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ อยากแวะเวียนกับมาเรียนกับพี่ขวัญนะครับก็โทรมาก่อนนะครับ โทรมาหาก่อนนะครับ
ไป
ใครอยากมาชมนะครับ อยู่คอกนะครับ
เดินเดินเดินลูกเดินเดินเดินดีๆยืนดีๆมา
นี่นะครับ
ยืนดีๆเหรอ
ส่วนราคาพี่ขวัญก็มีทุกตัวนะครับก็โทรมานะครับ พี่น้องโทรมาถามสอบถามใดนะครับ นี่นะครับ ผม แม่จันวาดนะครับ ผม
นะเขาเปิดดี
หน้าเขาเปิดนะครับ นี่นะครับ
ยาว
หน้าเขาเปิดยาวนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับนี่ความยาวนะของเพิ่น นะครับ เบิ่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ลูกสาวเพิ่นนะครับ ผม นี่นะครับ ลูกแม่ จันวาดตัวเบิ่งนึงนะครับ ที่ผ่านไปนะครับ พี่น้อง เบิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับพี่ขวัญครับ
กล้วยหนองบัวครับ
นี่นะครับ พี่น้องลูกกล้วยหนองบัวนะครับ ดูนะครับ สูงกว่าพี่ขวัญแล้วนะครับ เบิ่งนะครับ การยืนลูกกล้วยหนองบัวนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับผม
หัวยกดี
ตัวนี้ตอนนี้เพิ่นจักปีแล้วครับ
2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่าแล้วนะครับ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับพี่ขวัญ
ท้องคือกันครับติดท้องละ6
ท้องนะครับ
เดือน
พ่อตัวใดครับท้อง
คันเทียบคือเขา
นี่นะครับ เจ้าคันเทพนะครับท้องเจ้าคันเทพนะครับเบ้ยพี่น้องมึงตัวนี้นะครับ บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ
มาลูกมา
ความสูงประมาณเท่าใดครับพี่ขวัญตอนนี้
โอ้บริวัดโดดแล้วแม่
ครับ
หลังๆมาบ่ค่อยได้สนใจกับความสูงควายเลยเดี๋ยวนี้
ครับผม
อยากจะน้ำหาหยายมันกิน
มันต้อง บ่40บวกคนละพี่เนาะ
ว่าคุณครับ
บวกบวกกลัวๆพุ่นแล้วครับนี่
พอมันสูงกว่าแม่มันอยู่
นี่นะครับ40บวกกลัวๆหา105พุ่นแล้วครับเดี๋ยวผมเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ แข้งขานะครับ ความยาวนะครับ นี่เป็นลูกสาวของกล้วยหนองบัวนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ส่วนราคานะครับก็มีราคาคือเก่านะครับพี่ขวัญว่านะครับ ผมผู้ใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับ มักอีหลีนะครับ เบิ่งนะครับ การยืนนะครับ ลูกสาวกล้วยหนองบัวนะครับ2 ปีกว่านะพี่ขวัญ
ครับ
นี่นะครับ2 ปีกว่านะครับ เบิ่งนะครับถ่วมพี่ขวัญแล้วนะครับ ผม นะครับ โอ้ยางสวยครับพี่น้อง นี่นะครับ สาวกล้วยหนองบัวนะครับพี่น้อง ความสูงนะครับ มา หนานะครับ พี่น้อง หนานะครับได้หนาได้สูง ได้ยาวความนะครับ ผม นี่นะครับ
ยาวนี่หายห่วงเลยล่ะ
ความยาวนี่หายห่วงเลยครับนี่ ครบจบแล้วครับเป็นลูกสาวของกล้วยหนองบัวนะครับ อีก พ่อพันธุ์ในตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับ ผม ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ยังมียังอยู่เนาะพี่ขวัญเนาะ
อยู่ครับ
ครับพ่อเพิ่นก็ยังอยู่อยู่นะครับ ผม นี่นะครับผม เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ขวัญนะครับ ที่ให้เขามาถ่ายในฟาร์มนะครับ ผม ก็อยากให้พี่ขวัญฝาก แนวคิดในการเลี้ยงนะครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงควายนะครับ ผม
แนวคิดนี่
ครับผม
มันก็คือกันนั่นล่ะ
ครับผม
บ่เลี้ยงเบิ่งบ่รู้เลี้ยงเบิ่งเขาก็สิรู้
นี่นะครับ
<laughs> แนวคิดนี่ มันบอกบ่ได้หรอกครับ มันต้องแบบต้องเฮ็ดเองเลี้ยงเองก็สิรู้จัก
ครับ ครับผม นะครับ ผมนี่นะครับ ผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่ขวัญนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ